สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่งานสายส่ง 115 kV วันนี้จะพามาดูงาน ดับกระแสไฟ 22 kV นะครับ เพื่อปักเสา 115 kV เดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศ รอบๆนะครับ ก็ตอนนี้ทีมงานกำลัง รื้อถอน เสาแล้วก็สายไฟ ในส่วนที่ติดนะครับ อยู่ประมาณ หลายชุดนะครับ ระดมทีมกันอยู่ ก็เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆไปก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูงานปักเสาอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 9:30 นนะครับ หลังจากที่ดับกระแสไฟ 22 kV เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับ เดี๋ยวมาดูงานปักเสา สายส่ง 115 kV เสาความยาว 22 เมตรนะครับ ก็ความยากของ งานนี้ก็คือ ติดแนว สายไฟแนวเดิมนะครับ แนว 22 แล้วก็อุปสรรคอีกอย่างก็คือเสา 22 kV อยู่ในแนว เสา 115 อีกทั้งเสา 22 เมตร เสา 115 ไม่สามารถวาง เข้ามาด้านในได้นะครับ ต้องใช้แบ็คโฮ ยิงเข้ามาก่อนนะครับ จะเห็นได้ว่าใช้เครื่องจักร 2 คันนะครับ ใช้แบ็คโฮ หิ้วเสาเข้ามา ในลายที่จะปักนะครับ แล้วก็ใช้เครน 30 ตันปักอีกที ตอนนี้ก็กำลังจะทำการยก เสา 22 เมตรนะครับ โดยใช้เครน 30 ตัน ก็ตอนนี้เดี๋ยวให้ทีมงาน ขึ้นไปปลด สายไฟ 22 kV นะครับ ที่ติดแนวปักเสา สายสูง 22 เมตร ก็กำลังจะขึ้น สองฝั่งนะครับ เพราะว่าติดอยู่ตรงกลาง อีก คนหนึ่งก็ขึ้นอีกต้นหนึ่งนะครับ คือเราจะทาง สาย 22 นี่ออกมาแล้วก็เดี๋ยวใช้เครน 30 ตันนี้ยกเสา 22 เข้ามาด้านบนอีกที เพราะว่าตอนนี้ เครนยกไม่ถึงนะครับ ต้องปลดสายนะครับ คือต้องทำควบคู่กันไปนะครับ นี่ทีมงานปลด ต้นแรกปลดเสร็จแล้วนะครับ ทางสาย 22 kV ออกไปแล้วนะครับ ในส่วน อีกต้นหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้นะครับ กำลัง รื้ออยู่นะครับ เพราะสายมันตึงมาก ต้องหย่อนสายแล้วก็ ยกข้ามมานะครับ ความยากก็ มีนะครับ แล้วอีกอย่างก็ทำให้ช้าด้วย ก็เดี๋ยวรออีกสักพักนะครับ ตอนนี้ทีมงานกำลังเร่งรื้อสายอยู่ ใช้เวลานิดนึง วันนี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ ก็จะเห็นว่าลมแรงมาก ก็ตอนนี้ก็ พร้อมแล้วนะครับ ก็ กำลังจะยก เสาข้าม สาย 22kV นะครับ เข้ามาด้านในแล้วเอาสาย 22kV ออกไปด้านนอกนะครับออกไปหาถนนด้านหน้า ยกข้ามมานะครับ จะช้านิดนึง ตอนนี้เครนก็ กำลังยกขึ้นไปนะครับ ก็หย่อนลงมาอีกที เพราะว่าเดี๋ยวประมาณสัก 4 โมงเย็นต้อง จ่ายกระแสไฟคืนนะครับเพราะว่าดับวันต่อวัน ครับ เดี๋ยวเรามาทำการเช็คดิ่งนะครับ ต้องเช็คดิ่งสองด้าน ซ้ายขวา ไม่ได้ฉากกับ ถนนนะครับ ทีมงานด้านล่างก็ ไปตอกลิ่มนะครับมาส่งสัญญาณ ก็ล็อกเสา ให้อยู่อีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ทีมงานก็ กำลังตอกลิ่มนะครับ ลิ่มไม้สี่เหลี่ยมแล้วก็สามเหลี่ยมนะครับเป็นไม้ขนาดประมาณ 3 นิ้วนะครับ คือเราเอาไม้ ของ สายไฟนะครับไม้ที่ ใช้ม้วนสายไฟมาเป็น ตัวลิ่มนะครับมาตัดมาแต่งเดี๋ยว กำลังจะถ่ายให้ดูนะครับว่าการทำลิ่มไม้ ทำไง ตอนนี้ก็ ใกล้เสร็จแล้วครับ กำลังล็อกอยู่
อัดให้มันอยู่เด้อบ่ ท่อแตก